อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.ซึ่งเป็นนักรบเสื้อเทาฮีโร่ที่ไม่เคยหยุดในแรงศรัทธากับงานอาสาสมัครของตนเอง เป็นเสาหลักสร้างความแข็งแกร่งให้ระบบสาธารณสุขไทยโดยมิได้มุ่งหวังประโยชน์อื่นใดนอกจากต้องการเห็นเพื่อนบ้านมีความสุขสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง ผ่านการทำงานเชิงรุกอย่างเสียสละมีความเพียรพยายามในการทำงานของตนทุกวินาทีและเป็นที่พึ่งหล่อเลี้ยงจิตใจของคนในชุมชนในช่วงวิกฤตที่เกิดขึ้น เพื่อแทนคำขอบคุณอย่างสุดซึ้งรัฐบาลโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและกระทรวงสาธารณสุขโดยนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้มอบรางวัลอสมดีเด่นระดับชาติแก่อสมดังนี้ อสมพัฒนานวัตกรรมในการปฏิบัติงานอย่างสม่ำเสมอใช้เทคโนโลยีดิจิทัลรวมทั้งแอปพลิเคชันมาช่วยในการทำงานเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดต่ออสมผู้นำด้านสาธารณสุขที่ทันสมัยใช้ข้อมูลจากการเยี่ยมบ้าน เชื่อมประสานข้อมูลโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล สู่แผนสุขภาพตำบลและพัฒนานวัตกรรมผ้านุ่งผดุงสุขภาพบนถนนสายแดนซ์อสมผู้เต็มเปี่ยมไปด้วยความเข้าใจเพื่อนมนุษย์ผู้จัดตั้งศูนย์ตะวันฟ้าใสสร้างการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนในการดูแลและเข้าใจผู้ป่วยจิตเวชอสมผู้ใช้การสาธารณสุขนำการตีตราและจับกลุ่ม ภายใต้กฎหมายฉบับใหม่และใช้ชุมชนเป็นฐานในการจัดการยาเสพติดภายใต้แนวทาง ห้าส สร้างชุมชนเข้มแข็งและยั่งยืน ผู้เชี่ยวชาญในการจัดบริการสุขภาพปฐมภูมิและการสร้างหลักประกันสุขภาพในชุมชนด้วยหลักการทำงานอสมผู้นำแห่งความสุขสร้างสุขสร้างสุขภาพสร้างรายได้อสมผู้เชี่ยวชาญด้านการสร้างเกราะป้องกันผู้บริโภคในชุมชน คอยเฝ้าระวังและตรวจตราผลิตภัณฑ์ที่เป็นอันตรายเพื่อไม่ให้ประชาชนตกเป็นเหยื่ออสมผู้สืบสานต่อยอดส่งเสริมอนุรักษ์ฟื้นฟูและใช้ประโยชน์จากภูมิปัญญาท้องถิ่นด้วยนวัตกรรมลูกบอลสมุนไพรแช่เท้าและมหัศจรรย์น้ำมันกัญชาอสมผู้เข้าถึงและเข้าใจ คอยให้คำปรึกษาผ่านสื่อ ไลน์ โอ เอ และจุดนัดพบ วี ซี ที ให้ผู้ป่วยผู้ติดเชื้อและคนในชุมชนใช้ชีวิตร่วมกันได้อย่างเป็นสุข นักจัดการสุขภาพชุมชน ผู้เชื่อมโยงสิ่งแวดล้อมกับสุขภาพ ด้วยศูนย์การเรียนรู้เกษตรอินทรีย์ วิถีอสม สี่มี สามไม่ สองให้ หนึ่งห้าม เกิดการปรับเปลี่ยน สามป สามอ แม่แบบในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ และสอนหญิงตั้งครรภ์ให้ดูแลตัวเองอย่างปลอดภัย ด้วยกระบวนการแม่เวยโมเดล ระบบส่งต่อที่พักบ้านไกล อสม บัดดี้กับหญิงตั้งครรภ์ ผู้นำด้านการวางแผนแก้ไขปัญหาทันตสุขภาพ และถ่ายทอดผ่านสองรู้ สู่สุขภาพฟันดี มีนวัตกรรม วินสุขภาพ ร้านนี้พี่ขอ และกองทุนรักฟัน อสม ผู้ค้นพบกุญแจแห่งความสำเร็จและความยั่งยืน ในการจัดการโรคไม่ติดต่อ พร้อมเปิดผนึกชุมชนลดโรคลดเค็ม สู่ครอบครัวติดดาวลดเค็ม อสม เหล่าผู้เสียสละ ทั้งแก้ไขปัญหา ดูแลรักษา ฟื้นฟูสุขภาพกาย จิตใจ สังคม เศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม และจิตวิญญาณของผู้คนในชุมชน พร้อมจัดกิจกรรม ส่งเสริมสุขภาพให้แข็งแรง มีความมั่นคงทางอาหาร และสามารถพึ่งพาตัวเองได้ นักพัฒนาชุมชนนครบาลที่ทุกคนมองข้าม สู่ชุมชนต้นแบบการจัดการพื้นที่สุขภาวะ พร้อมระบบการดูแลผู้สูงอายุ รองรับสังคมสูงวัยที่เกิดขึ้น พวกเราตระหนักถึงความเสียสละ ทุ่มเท ที่เหล่าอสมทุกท่าน ได้ทำเพื่อดูแลคุณภาพชีวิต และสุขภาพของผู้คนในชุมชน ขอขอบคุณอย่างสุดซึ้งจากหัวใจ ของพวกเราคนไทยทุกคน